กองเชียร์สายเพชรเนี่ย เร็วๆพันมือไปน้ำพันมือไปน้ำ แล้วแล้วแล้ว การกีฬามีแพ้มีชนะนะแล้ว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  พันมือไปด้วยต่อไปยกสอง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  แล้ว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  แล้ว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  โอ้ยกสอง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 สายเพชรมาแล้วครับ ซ้อมมวยไปด้วยลุ้นมวยไปด้วย สายเพชรอ้อมน้อยวันนี้ แล้ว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  โอ้ยกองเชียร์ทำไมเงียบจ้าเอ้ยเอ้ย
ยังไม่ยังไม่ออกอาวุธ
กองเชียร์ทำไมเงียบจังว่ากองเชียร์แล้ว ซ้อมมวยไปด้วยดูมวยไปด้วยแล้วแล้วแล้วกองเชียร์ทำไมเงียบอย่างแล้ว แล้ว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  เฮ้ยกอง เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยกองเชียร์เชียร์หน่อยแล้ว กองเชียร์สายเพชรก็เชียร์หน่อยแล้วเชียร์แรงหน่อย เชียร์แรงแล้วเชียร์แรงแล้ว เชียร์แรงหน่อยเชียร์แรงหน่อยเชียร์แรงหน่อยแล้ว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 
ยิ้มทองยิ้มทอง
ซ้อมมวยไปด้วยครับเชียร์มวยไปด้วยวันนี้สายเพชรต่อยอ้อมน้อย แพ้ชนะไม่รู้ครับเนี่ย ยกสองอยู่ยกสองอยู่ยกสองอยู่ ยกที่สอง กองเชียร์ กองเชียร์ทำไมเงียบจังวะ ฮะ กองเชียร์ทำไมเงียบเงียบดูเงียบเงียบ ฮะ ฮะกองเชียร์ทำไมดูเงียบเงียบไม่ไม่มีใครเชียร์เลยโหยืนดูกันอย่างเดียวเลย ฮะ ฮะ โอ้ไม่เชียร์กันเลยเฮ้ยสองหมัดดูทีวีนี่เล่นลมไปด้วยสองหมัดแล้วมานั่งเป็นจริงเป็นจังเลยแล้ว แล้ว แล้ว ยกสองเปล่ายกสองมาเนี่ย ยกสอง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  ที่อ้อมน้อยครับสายเพชรกำลังต่อยยกที่สองครับ ยกที่สองยกที่สองยกที่สองโอ้ยกองเชียร์กองเชียร์ อ๋อกองเชียร์เริ่มมีเสียงละเริ่มเสียงดังแล้ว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  ตื่นแล้ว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 ไปยกสอง โอ้ย กองเชียร์กองเชียร์ กองเชียร์สายเพชรทำไมเยอะยังวะ กองเชียร์โหเยอะเลย พักเบรกพักเบรก พักเบรกพักเบรก พักเบรกเชียร์มวยกัน พักเบรกก่อนพักเบรกก่อนยกที่สามยกที่สาม เชียร์มวยกันเชียร์มวยกัน สายเพชรต่อยอ้อมน้อยครับ พักเบรกกัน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  โอ้ยกองเชียร์เยอะเลยกองเชียร์เยอะเลย กองเชียร์เยอะเลยกองเชียร์เยอะเลย กองเชียร์ทำไมเงียบๆวะ ฮะ ผู้ใด แดงบ่ น้ำเงินผู้ใดล่ะ ถอยบ่เป็นต่อหรือเป็นร่อง ฮะ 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 กองเชียร์กองเชียร์คุณมาดลุ้นครับ นะครับ ยกสาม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  ยกที่สามยกที่สาม ดูมวยกันดูมวยกันดูมวยพักเบรกกันพักเบรกกัน พักเบรกกัน
มีมี
พักเบรกกันพักเบรกกัน พักเบรกกัน พักเบรกกันพักเบรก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  ดูมวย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  กองเชียร์เยอะครับ
แข้งซ้าย
ใส่ละใครละแข้งซ้าย บอกเขาเตะนะ
โดนบวกครับโดนบวก
หมดยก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  หมดยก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 สามหมดยกสามหมดยกสามแล้วแล้วเล่นลมไปแล้วหมดยกสามแล้วแล้ว
เขายังเดียวเลย
ยกสี่ยกสี่ไปยก ไปยกสี่ไปยกสี่ครับ กองเชียร์ยังเงียบอยู่นะครับไปยกสี่แล้วไปยกสี่ครับ ไปยกสี่ครับไปยกสี่ ฮะ เอาว่าอยากเป็นเซียนกันยังวะ อ่าเซียนเรารู้อยู่แล้ว ว่าราคายังไง เออ เออ
อ่าทรงมันแพ้ครับ อาการเขาในแหละมันมันเสียเปรียบ
แต่ก่อนแต่ก่อนขึ้นรายการกับธีรพงษ์นะไอ้ตัวนี้ นี่แหละครูทิ้งขึ้นรายการที่นี่ที่ค่าย ไอ้แดงอ่ะ ปลายยกสี่ปลายยกสี่ปลายยกสี่ ปลายยกสี่ครับปลายยกสี่ ปลายยกสี่ ปลายยกสี่ปลายยกสี่ สายเพชร กองเชียร์ ดู นิดหน่อยนิดหน่อย เป็นรอง เป็นรองดูเงียบๆดูเงียบๆดูกองเชียร์เงียบๆเป็นไง เป็นไง เป็นไงดู เป็นรองเป็นต่อ อ่าเป็นรอง
ไม่อะไรเลย
อ่า
มันต้องบล็อกแขนบล็อกอะไร
มาลุ่นอยู่ผู้เดียวกันโอ้กูเซียนมาลุ่นอยู่กับหมูเลย ลุ่นสายเพชร
มันเร็วกว่ากู
อะไรนะ
มันเร็วกว่า
ใครเร็ววะ
อันนั้นมันช้า
เฮ้ย
โอ้ยยกห้าเดี๋ยวดูมวยแป๊บนึงยกนี้ยกยกยกนี้ก่อนยกนี้ก่อนยกนี้ก่อน <laughs> ยกสุดท้ายแล้วดูก่อนดูก่อนดูยกสุดท้ายก่อน ยกสุดท้ายยกสุดท้ายดูกันแป๊บนึง ดูกันแป๊บนึงดูแป๊บนึง ยกสุดท้าย ยกสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายแล้ว อาอาชีพประมาณแสนหนึ่งป่ะเนี่ย
เขาตัวใหญ่พี่เขาตัวใหญ่
เขากอดไว้อย่างเดียวก็พอแล้ว
อ่ามัน
มันถึงมาเล่งกันบ่
ถ่วงเวลาไปกับอันนั้นแล้ว
บ่สมบูรณ์เฮาหูอยู่แล้ว
อ่ามันถ่วงเวลา
เออต่อยได้แค่นี้ก็ดีละ ต่อยได้แค่นี้ก็ดีละ มวยเจ็บแขนว่าย่ำซ้อมซ้อมซ้อมคักยี่สิบ อืม
พีเอ็มยอมยอมละ ตรงนี้ยอมสวัสดีฟันเขาทำมวยแข็งแรง
ยกห้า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 ไปยกไปยกห้าไปยกห้าครับ ไปยกห้าไปยกห้าไปยกห้า ไปยกห้าไปยกห้า ไปยกห้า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 กองเชียร์สายเพชร
ห้าเศร้าหมดเลย
เงียบเงียบหน่อยครับเงียบหน่อย ครับเป็นรองเป็นรองเป็นรอง
ต่อยยังไงให้แพ้มวยขุนเข่าขี้ใครได้ไงเนี่ย
โอ้ยมันยาวมันยาวมันแข็ง แต่ก่อนเคยครูทิ้งจะจัดนะพี่ทิ้งจะจัดที่นี่ ขึ้นรายการกับเอฟไว้ เขากอดมันก็เรียบร้อยแล้ว เขายาวเขาได้เปรียบ มวยทรงเขาได้เปรียบอยู่แล้ว ครับซ้ำนี่กันนะครับขึ้นสิแพ้ละขึ้นสิแพ้ละเบิ้ง เบิ้งส่งขึ้นสิแพ้แล้วอืม แพ้ อ่า ไปยกแล้วไปยกแล้วไปยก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  ไปยกไปยก เฮ้ยปอนทำไร นั่งทำไร ดูมวยดูในจอทีวีไม่ดูให้เนี่ย
แต่นี่มันไวกว่านี่ไวกว่า
ไวก็ดูดูดูด้วยกันอ่ะช้าๆก็เหมือนกันเองไม่ดูตรงนี้เองก็ดูตรงนั้นก็ไวเหมือนกัน เออเนี่ยอ่า
เวงจะชูมือแล้ว
ส่งส่ง ส่งเสียเปรียบไปไปเล่นลมเล่นลมแล้วแล้วแพ้แล้วแล้วกล้องบัวพาแล้ว แล้ว อาร์ตซอยเขาหลอกปล่อยวะนะ เออเล่นลมเล่นลมไปเล่นลมไป เล่นลมไปเล่นลมไปเล่นลมไป แพ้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  ผูกกล้องมันไปละ แดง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  แดงชนะแดงชนะ